ว้ายวันนี้ไม่มีอะไรทำวะ อันนี้ยังไม่รับอีกแล้วนะ รอคนนี้ก่อน รอคนนี้ก่อน ไม่ได้ ออนไลน์อยู่ งั้นผมก็ต้องรอ ไม่มีอะไรทำว่ะ ลองเล่นกับคนอื่นดิ ถ้ากูคนอื่นไม่ได้ ลอง เอ้ย นี่ไงฟ้าไฟครับ
ไป
มีคนดูอยู่หนึ่งคนละ กำลังคุยกับคนดู กด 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 ดูรออยู่เนี่ย
เฮ้ย
คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเลย มาเลย
หนูอายุ 11 นะคะ
เอาล่ะ วันนี้เราไม่มีอะไรทำ โอ้ เหี้ย คนออกไปแล้วหนึ่งคน เย็ดเข้ ติด
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
M500 ยังยิงได้
เอ้ย มันไม่มีคนดูเลยเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่ผมลองผมจะลองเป็นคนลงเองเฮ้ยไปแล้ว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 เฮ้ย เราจะสู่ระบบ ไอคนนั้นมาละคนนั้นมาละคนนั้นมาละ
ไปเลยครับ ไปนาน
เพื่อน อันนี้ เดี๋ยวไปดีกว่า ไป
เอ้าไปไหนแล้ว เออวันนี้จะ test clan ใช่ปะ โอ้โหพอมาปุ๊บอ้าวออกเลย แต่พอตอนที่ยังไม่ได้ไซส์สดเนี่ยโอ้โห วันนี้เราขอไม่มีอะไรทำนะ
ไม่นะไม่ได้ทำ
คือ
ไม่ไรทำเบ่นกับ
บอกมีอะไรทำอ่ะ คือตอนนี้ไม่มีอะไรทำเลย <laughs> แยกร่างยินจานารูโตะ
แล้วก็ กินยังไงเนี่ย
อาวุธแหละอาวุธแหละ
ไปยิงต่อไปยิงต่อ
คือคอนเทนต์วันนี้คือไม่มีอะไรมาก
ยิง
เออ คือคอนเทนต์วันนี้ก็คือไปจีบสาว <laughs> จีบสาว วันวันเอาหาเรื่องอย่างเดียวจีบแต่สาว คือวันนี้คือผมจะมาปลอมตัวนะ เราจะมาปลอมตัว จับคนจริง จับตัวจริงให้ได้ว่าใครอยู่ เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลอง คือตอนนี้ผมจะปลอมตัวว่า เราลองวางแผนลองวางแผน ได้บอก เพื่อนผมว่า เออให้ เราให้ไปคุยกับคนอื่นคนหนึ่ง คุย <laughs> ผมมีพลังพิเศษนะ พลังแยกร่าง
อะไรนะ
<laughs> ได้บอกว่าพลังแยกร่าง
พลังอะไร โหตามนี้ <laughs> โหมีพลังวิเศษขนาดนี้เลย
เกือบจับได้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  <laughs> เกือบจับได้
สงสัยตามความเปล่า ดี
แป๊บ
วิ อืม
อีผมได้บอกเพื่อนว่า
โอเคได้ หนึ่ง
<laughs>
สอง ฟัน มา
มาแล้วแยกร่าง <laughs> แยกร่าง
เป็นไงล่ะครับแยกร่าง แต่รู้สึกเหมือนเหงือกเหงือกหมวกเออเหงือกเออหมวก
เออแล้วลองบอกลองไปบอกผู้หญิงคนนั้นดิ บอกผู้หญิงคน
มา โอเคมีพลังวิเศษ
กำลังพิมพ์อยู่เลยกำลังพิมพ์อยู่ ผมมีพลังวิเศษ
เอ้า
ว่า
งอนก็งอนจะโด
มีพลังวิเศษ บอก
โอเคถ้าจะ น่าจะฟันละ มาให้กล้าง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองพิมพ์มาอยู่นี่
ให้ดูไปเรื่อยๆคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม
แยก ล่าง
เขาจะวิ่งไปมากเลยนะ
แยกล่างแยกล่าง
ออกแล้วเข้าใหม่ดิ ให้เขารู้ว่าคนไหนตัวจริงตัวปลอม
เออ ลองพิมพ์นะลองพิมพ์นะ
เพื่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ใคร ตัว
เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่ออกมาก่อน เพื่อนออกมาก่อน
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เฮ้ย ผู้ชายคน <laughs> แยกล่าง
เอ้า รอว่ะ
เออบอกว่า
เอ้า
เดี๋ยวใคร ตัว จริง
ไหนตัวจริงครับ
ใครตัวจริง What the fuck มันไปนู่นแล้ว ฟังหัวแม่งนี้ สงสัยมันอยากโดดร้อยอย่างอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เขาแบบไม่ยอมตอบเลยว่ะ
speedrun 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 โอ้ ผมว่า
สาวบัง
หมดเลยฮะ
ก็วิ่งช้าไปไม่ได้ น่าตกอีกแล้วอะไรวะ
โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้
ตกอีกแล้วเหรอ เออเอาอีกแล้ว
และ โอเค เมื่อกี้คุยกับเพื่อนมา
โอเคจะไปแล้วนะเขาจะไปข้างนอก
ลองไปลองไปดู
เดี๋ยวถามก่อนใครตัวจริง
เอ้าตกมาแล้ว <laughs>
ทำแบบตก
มันต้องมีทางขึ้นมากกว่านี้เออ
ไม่น่าวิ่งตลอดเลย
ประเทศไทยกินปลาร้าไม่เบื่อเลยไง
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตาม อ่ะ เจ็บปวดปวดชินมุตา จีแล้วก็ปล่อย
ประเทศไทยกินปลาร้าไม่เบื่อเลยไง
เอาเอา เอาละ อานามาสัมปรปเชเอา ใครลงมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใคร
อ๋ออ๋อ อ๋อ ปวดหัวมากเลย
โอ้ย
ไป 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 ข่อยเป็ดข่อยไข่เป็ดไข่
อุ้ยเกือบแล้วเขาเกือบพาเราไป
แล้วเดี๋ยวเราแอบมาลองแอบ
ไปข้างบนแล้วตอนนี้
ว่าใครตัวจริงนะว่าใครตัวจริง
นี่ไงก็ผู้หญิงนี่
ให้ลองรอถามไหม รอ ตอบเหมือนเดิมตอบเหมือนเดิม เฮ้ยกำลังพิมพ์อยู่เลย
มี
ผมมีพลังพิเศษ
นี่
ผมมีพลังพิเศษ เดินหนี
ผู้หญิง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
พลังวิเศษอะไร
ตามมาหยุดเลย
ออกมาเพื่อนออกมา
อะไร
เราจะเข้าไปในนั้นไหมออกมากัน
ออกได้ออกได้ได้ได้
โอเคไป คือตรงนั้นเนาะคือตรงนั้นไปเราไป เอาออกแล้วอะ
โอ้โหเสียดายเนาะ บอกว่าใครตัวจริงนะบอกใครตัวจริง ใครตัวจริง เฮ้ย <laughs>
ปีเฮ้ย
อ้าว
ไหนตัวจริง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ เขาไปยีต่อละตอนแรก
โอเค
นี่ย่อกันนะหนึ่งสอง สาม ย่อ เอา <laughs> คนไหนตัวจริงทำสัก
คนไหนตัวจริงครับ
<laughs> เยอะกว่า คืออะไรเกี่ยวกับ
ใครตอบ ตอบมาเลยตอบมาเลย เดี๋ยวรอ แล้วอีก 3 นาทีผมก็จะ จบการไลฟ์สดละโอเค เราก่อน
คาถาแยกร่าง หาไม่เจอว่าโอเคคาถา อ่ะก็เตรียมตัวมาเลย โอเคคาถาแยกร่าง
คาถาแยกร่างคาถาแยกร่าง
โอ้ นี่แหละครับ
เหรอ มุสนุโอะ
โอเคบอกไปแล้วแล้วก็บอกว่าแยกร่างแล้ว มาหาฟันละ นี่
ฟันเลยฟันเลยฟัน
มันไม่มีอะไรสนใจอ่ะ โอเค มันคือสิ่งนั้นแหละ นี่ จะงงแล้วนะจะงงแล้วไปไหนไปดี กลับไม่ได้
โอเค